ทีนี้หลังจากที่ใช้งานมารู้สึกยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือผมสามารถที่จะนั่งทำงานหน้าคอมได้เป็นระยะเวลาที่นานมากขึ้นครับ กว่าที่ผมจะเริ่มรู้สึกตึงๆที่บ่าเนี่ยมันจะใช้เวลามากกว่าเดิมครับนานกว่าเดิมครับ บอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมแบบเรื้อรังมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วนะครับ โดยปกติแล้วนะผมจะเข้าร้านนวดเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเดือนละ1ครั้งนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ใช้หมอนตัวนี้นะครับ อาการปวดไหล่ อาการตึงที่บ่าอะไรแบบนี้นะครับ มันกำเริบช้าลงนะครับ ก็คือกว่าที่มันจะกำเริบเนี่ยผมสามารถที่จะนั่งทำงานได้นานมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะหายขาดหรือมันจะไม่มีเลยนะ ไม่ได้หมายความว่าแบบคุณใช้หมอนใบนี้แล้วแบบคุณจะไม่ต้องไปทำกายภาพบำบัดแล้ว คุณไม่ต้องไปหาหมอแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าอาการมันเบาลงจริงครับ จุดที่ผมสัมผัสได้แบบชัดเจนเลยก็คือ ผมนอนได้นานมากขึ้นครับ มันทำให้ผมสามารถที่จะนอนหลับได้ลึกขึ้นจริงๆครับ ร่างกายได้พักผ่อนมากขึ้นจริงๆครับ